ฟักแล้วครับ ผมนึกว่ามันบ่ฟัก เพราะว่าวอดมันแตกไหม นี่ครับ โอ้ย ไข่คือกันครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมสิเอาตัวเมียออกเลยแล้วครับเนี่ย มื้ออื่น น่า เห็นบ่ มันกัด กัดตัวเมียนะครับ ไล่เรา ทำมันไข่เรา ครับ เดี๋ยวผมสิมาลอยเบิ่งปลาครับ ที่รัดไว้ เมื่อวานนี่ครับ ฝนตก ที่ผมเห็นแวบๆ ไข่ไป โอ้ย ฟอดอย่างงาม โอ้ย ไข่แล้วครับ ไข่แล้ว โอ้ย บ่โฟกัสอีกแล้ว นี่ครับนี่ โอ้ย นี่ครับตัวเมีย อันนี้บักนางฟ้าครับ พอ ไข่แล้วครับ ไข่เต็มบอดเลย นี่ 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 พ่อเขาครับ ตัวเมียอยู่เพียงนะ มันไล่ตัวเมียเลยครับ ไข่แล้ว หนึ่งคอกครับ ถ้าบอกว่านี่ฝนตก มื้อนี้ก็ฝนตก บรรยากาศดี มันไข่ครับ เดี๋ยวไปชมอีก ผมพับเที่ยเดียวกันเลยครับ สี่คอก ห้าคอกพุ้นละ นี่หนึ่งเนาะ ห้าคู่รัดห้าคู่ครับ ไปเบิ่งอีก นี่ครับ นี่ มึงโหลแรกครับ ไข่บ่ บักแพนด้า คู่บักแพนด้าครับ อันนี้คู่ของแพนด้านี่ก็ โอ้ย ไข่คือกันครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวผมสิเอาตัวเมียออกเลยแล้วครับเนี่ย มื้ออื่น น่า เห็นบ่ มันกัด กัดตัวเมียนะครับ ไล่เรา ทำมันไข่เรา ผมต้องเฝ้าเอาออกเลยเด้อครับนี่ ตัวเมียมันที่ระบมช้ำออกกว่านี้ครับ มันหวงไข่มันเด้ เบิ่งครับอีกตัวหนึ่งครับ เกี่ยว โอ้โห เอาไข่ไปนี่ วอดเต็มเลยครับ แต่ว่านี่ไข่ไปเนาะ วอดหลายปานนี้ เดี๋ยวบ่เห็น ยังบ่ทันได้ไข่ครับ ไข่ ท่านนี่ไข่ ท่านนี่ไข่ เดี๋ยวเราเบิ่งคืนนี่ไข่บ่ ตัวเมียก็ไข่เต็มท้องเลยครับ แต่บ่ไข่บ่รัด แต่จะไข่บ่ไข่หรอกผมว่ามัน เดี๋ยวผมเบิ่งดีๆ กัน เฮ้ย มันไข่เหรอบ่ครับ วอดมันหลายโพด วอดมันหลาย ผมเดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวจั่งเบิ่งใหม่ นี่ครับ มืออีกโถหนึ่ง โอ้ย อันนี้ก็ไข่แล้ว ครับ พ่อเขาอยู่ข้างล่างนี่ พุ่นตรงเนี้ย เนี่ยสีแดงครับ เนี่ย ไข่แล้วครับนี่ ครับ ไข่ขาวๆ เห็นบ่ นี่ครับ นี่วอดนะ คุ้นๆ เลยนะครับ นี่ นี่พ่อเขาครับ ถ้าไล่ห่วงๆ ที่นี่ไข่แล้วครับนี่ เห็นบ่ เขาสิบ่ให้มาใกล้เลยนะครับ เนี่ย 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 แล้วก็แล่นเข้ามาสิแสดงว่าไข่แล้วครับ หวงไข่แล้ว ผมต้องรีบเอาออกเลยครับ ตัวนี้ไข่แล้ว มองสั้นเนี่ย โอ้โห เจ็บตัวครับ ตัวเมีย ขอครับ รัดอีกแล้ว ไข่อีกแล้วนี่ครับ โอ้ย เปียก ไปเหี้ยมเลยครับเนี่ย โอ้ โอ้ โทษ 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 นี่ครับ นี่ครับ พ่อเขา ตัวเมียอยู่มุมพุ่น นี่ผมรัดสีเขียวคือกันเลยครับ เขียวทับทิมเลยล่ะแม่งครับ นี่พ่อเขาครับ โอ้โห รัดสี่ข้อครับ เดี๋ยวผมต้องเอาตัวเมียออกด้วยครับ หน้าที่ตอนเช้าฮะ ตัวนี้เขาแบบหวงแล้วครับ หวงไข่แล้วตัวผู้ ตัวเมียอยู่จั่งซี้เลย นี่แพนด้าครับ มันจะไล่ตัวเมียอย่างเดียวเลยเด้ ผมบ่มั่นใจคอกนี่เนาะ เฮ้ย น่าสิคัดไข่แล้วล่ะครับ เนี่ย ข้างในเนี่ย จักไข่บ่ไข่มัน โอ้ย ไข่แล้วครับ ไข่ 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 เต็มเลยครับ เนี่ย อยู่มุมอ่ะ นี่ครับ อยู่มุมเนี่ย โอ้ แต่ผมต้องเอาตัวเมียออกให้มันเบิดนะครับ โอ้ รัดอ่ะ บ่ตอนเช้าครับ โอ้ รัด หาคู่ รัดหาคู่ครับ ฝนตก หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็หาในอ่างครับ โอ้ สุดยอด ฝนตกช่วงนี้ครับชลบุรีฝนตกทุกมื้อเลยปลารัดดีครับ โอ้รัดปลาไว้หาคู่รัดไข่หาคู่ครับ สุดยอดครับ คอยให้มันฟักออกมาทุกข้อครับเนี่ย ปลาล็อตนี่ผม นี่ตัวผู้ห้าตัวที่ผมคัดให้เป็นพ่อพันธุ์ครับ สุดยอดสุดยอด นี่กับบรรยากาศครึมๆเลยครับมื้อนี้ ตกเบิ้ลมื้อปลาได้รัดครับตกแต่เที่ยงพุ่นน่ะ ฝนน่ะ ครับ เขาได้เฝ้า ไข่แล้วครับตัวผู้เดี๋ยวผมจะเบิ่งว่า หาคอกเนี่ยหาตัวนี่ตัวผู้ตัวใดที่เลี้ยงลูกดีครับ ที่เก็บไว้แบบเป็นพ่อพันธุ์ มันงามซื่อๆมันก็บ่ได้ลูกดีนะครับมัน บ่ค่อย ดูแลลูกกับบ่ท่าปานใด ครับ นี่ครับ รัดหาคอกเลยหาคอกเลยโอ้สุดยอดเลย แล้วตอนเช้าสิเอาตัวเมียออกครับ แล้วเขาสิไล่กัดพังเบิดละตัวเมีย จอบปลากัดครับ จอบเบิ่งปลากัดรัดกัน ครับเห็นบ่กระวนกระวายครับเนี่ยเฝ้าไข่อะ เนี่ยตัวผู้ครับ เขาที่เฝ้าอยู่ตลอดเลยล่ะนี่ อยู่ใต้หวอดเห็นบ่ครับเนี่ยอยู่ใต้หวอดตลอดอะ บ่ไปใส่เลยตัดไล่ตัวเมียอย่างเดียว เขาอยู่ใต้หวอดอยู่ใต้ไข่เขาครับ รัดพร้อมกันได้ครับนี่ หาข้องเนี่ย ครับ รัดวันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์ก็ไข่แล้วครับ ไข่แล้ว รัดเรียบร้อย ครับผมจอบปลากัดรัดไข่ครับไข่ หาคอกเลยหาคอกเลย เด็กสุดยอดเลยครับผมรัดแบบง่ายๆครับไม่ต้องเทียบผมรัดนะครับขอให้อากาศแบบครึมๆฝนตกเนี่ย รัดทุกคู่ครับ ไม่ต้องห่วงเลย ฝนตกฝนลิ้นตกบนมือแบบฝนตกคอยเมีย ฝนครับรัดเลยนะมันอากาศแบบนี้ปลา มันมักอากาศฝนตกครับ อากาศดีนะมันจะจับคู่กัน มื้อนี้ไม่เบิ่งปลารัดกันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่เดี๋ยวห่วงห่วงห่วง เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวเขาที่ตกใจ ตกใจผมลูก กินไข่เจ้าของอีก เฮามาเบิ่งคอกที่เฮาเอาตัวเมียออกแล้วครับ มีคอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ ลูกเขา ฟักแล้วครับ ผมนึกว่ามันบ่ฟัก เพราะว่าวอดมันแตกไหม นี่ครับ พ่อมันน่ะ นี่พ่อ ผมแม่ออกมันได้ 2 มื้อ 3 มื้อแล้วครับ นี่เห็นบ่ครับ ดำๆ น่ะ โฟกัสครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ ดำๆ นะครับ แม่นลูกเขาเลยแล้วครับนั่น นั่นๆๆๆ ลอยน้ำอยู่นะครับ ให้ลูกแล้ว ผมนึกว่าสิบ่ฟัก พ่อเขาดูแลเนี่ย แล้วผมเปิดออกไซไว้ให้ครับ โอ้ ดูแลลูกดีคือกันเว้ย เหลือแต่ไข่เนาะ บ่มีวอดแหม ผมนึกว่ามันสิบ่ฟักแหม โอ้ย ฟักเป็นตัวหลายจ้อยไหมครับคุณ นี่เนี่ย ดำๆ แม่นเบิด โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่พ่อเขา แม่เขาก็สีคล้ายๆ กันนี่แหละครับ มื้อนั้นมันมีวิดีโอผมเฮ็ดไว้อยู่ทับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ทั้งปลารัดมื้อนี่หาคู่ ทั้งฟักเป็นตัว โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ดีใจครับ ดีใจ โอ้ เดี๋ยวบ่รบกวนเขาครับ นี่ โอ้ย ผมงึดหลาย นี่ดำๆ นี่ ตอนนั้นผมว่าเปิดเบิ่งขึ้นแบบ ผมนึกว่าพ่อมันสิบ่เก่งแบบ วอดมันแตกเบิดครับ เหลือแต่ไข่ลอยอ่องๆ อยู่ ผมนึกว่าสิบ่ฟักเป็นตัว มันสิเลี้ยงบ่ได้ โอ้โห มันเก่ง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  สุดยอดครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาเอาตัวเมียออกกันครับ คืนนี้ปล่อยเขาอยู่ซะก่อน เพื่อเขาไข่เพิ่มครับ อากาศมันดี โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามปลาหาคอกแล้วก็คอกหนึ่งใหม่ๆ ครับ คอกนั้น เพราะสิเป็นจั่งใดครับ ลูกเขานะครับ ตามไปเรื่อยๆ ครับ สิหาคอกที่รัดใหม่นี่ ที่ไข่นี่ ที่ฟักเบิดบ่นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ